บอกว่าอยากบอกว่า ทำไมวะแม่งต้องมานั่งกิน อะไรวะมานั่งกิน Swensen's คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ แม่งทำไมกูไม่มีใครแบบว่า พากูมานั่งแบบว่าหล่อๆแบบว่าเออผู้ชายหน้าตาดีๆแบบว่าพากูมานั่งกิน Swensen's พากูมากินข้าวบ้างวะแม่งแบบกูต้องมานั่งกินคนเดียวอ่ะเออ กูเหงานะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งทำไมกูไม่มีมั่งวะไอ้เหี้ยแบบบางทีกูเห็นแบบว่า บางคนแม่งแบบมีผัวไอ้เหี้ยแบบว่า หน้าตาแบบว่า หน้าตาแม่งอย่างกับสัตว์ประหลาดไอ้สัตว์แล้วเขาแบบมีผัวแบบ หล่อๆไอ้เหี้ยกูก็แบบว่าเอออิจฉาเขานะเว้ยแต่แบบเออกูก็พยายามแบบว่ากูไม่อยากอิจฉาเข้าใจปะเออมึงรู้สึกแบบว่าเออแบบ ช่างแม่งแบบว่ากูรู้สึกแบบไอ้เหี้ยทำไมกูไม่มีอย่างเขามั่งวะแม่งกูรู้สึกอึดอัดมากเลยกูเครียดกูมาระบายวันนี้กูแบบว่า เออแบบใครจะว่ายังไงกูก็ช่างแม่งนะกูไม่สนใจนะแต่กูจะบอกว่าเออกูเครียดแบบว่าที่กูไม่มีหรือว่ากูนิสัยไม่ดีวะกูว่ากูก็นิสัยดีนะเว้ยแต่กูแบบ อารมณ์เสียว่ะช่างแม่งเถอะไปเถอะแค่นี้แหละสวัสดี